บทที่47ศสัทธาสี่ฉันพัฒหารเพลแล้วทั้งลูกศิษย์และอาจารย์มีเวลาพักผ่อนประมาณชั่วโมงเศษจึงไม่มีรูปใดที่จะไม่งีบเอาแรงเพราะอยู่ภายใต้กฎธรรมชาติว่าพอหนังท้องตึงหนังตาก็หย่อนพระวัดป่ามะม่วงที่ไม่จำวัดในตอนกลางวันเห็นจะมีแต่ท่านสมพานรูปเดียวเท่านั้น อย่าว่าแต่จะไม่จำวัดตอนกลางวันเลยถึงกลางคืนท่านก็ไม่ค่อยจะมีเวลาได้พักผ่อนหลับนอนบรรดาพระลูกวัดต่างก็พากันชงนสนเท่ที่สมผานเจ้าวัดไม่ค่อยได้ฉันพัตหารแล้วก็ไม่ค่อยได้จำวัดจะว่าไปแล้วเรื่องกินกับนอนนั้นสำคัญมากสำหรับปุถุชนคนเดินดินทั้งหลายในหมู่สงเรื่องนี้อาจจะลดความสำคัญลงไปด้วย มีพระวินัยมาเป็นเครื่องตรวจสอบทว่ายังคงมีความสำคัญเนื่องด้วยภิกษุส่วนใหญ่ก็ยังคงเป็นพระปุตชนที่จะเป็นพระอริยบุคคลเช่นท่านสมภานนั้นหายากเต็มทีด้วยเหตุนี้สงก็ดีคราหัดก็ดีเมื่อได้มาเห็นจริวัตรของท่านพระครูแล้วต่างพากันคิดว่าท่านเป็นพระอริยบุคคลซึ่งในความเป็นจริง ไม่มีผู้ใดรู้ชัดแน่ว่าท่านเป็นหรือไม่โดยมิใช่วิสัยที่จะรู้ได้เพียงแต่คาดเดากันไปเท่านั้นเสียงระฆังบอกเวลาเข้าเรียนภาคบ่ายดังขึ้นพระมหาบุญยังไม่อยากตื่นหากก็ต้องฝืนใจ เอาไว้สึกแล้วค่อยนอนให้สบายไปเลยท่านปลอบใจตัวเองแล้วลุกขึ้นล้างหน้าครองผ้าเรียบร้อยก่อนที่จะเดินไปยังโบสถ์ซึ่งธรรมดาพระลูกศิษย์นั่งรอยอยู่พระลูกศิษย์ก็พากันกราบพระอาจารย์จากนั้นการเรียนภาคบ่ายก็เริ่มขึ้นภาษาบาลีนั้นถ้าเราเรียนอย่างตั้งอกตั้งใจจนถึงขั้นรู้อย่างลึกซึ้งแล้วจะพบว่าน่าสนใจมาก เป็นภาษาที่มีหลักเกณฑ์ค่อนข้างแน่นอนตายตัวกว่าภาษาอื่นๆยกตัวอย่างเช่นภาษาบาลีในหลักตัวสะกดตัวตามเพราะฉะนั้นคําว่าวัฏทะซึ่งแปลว่าจเจริญน,นั้นถ้าเขียนเป็นวัฏทะก็ผิดหลักตัวสะกดตัวตามไหนพระกจรออกมาเขียนบนกระดามดำซิว่าพยัญชนะที่อยู่วักเดียวกันกับทนามนโท ทอพูดเท่ามีอะไรบ้างพระคจรจึงออกไปเขียนบนกระดานดำดังนี้ต่อประตักทอฐานทอนมนโททอพูดเท่านอนนีนอาจารย์บอกให้ลูกศิษย์ทุกรูปอ่านพร้อมกันว่าตะทะทะทะณนะซึ่งถ้าเป็นภาษาไทยจะออกเสียงเป็นตอทอทอทอ,อนอ พูดถึงคําว่าวัฏฐะผมมีเรื่องขำๆจะเล่าให้ท่านฟังเป็นเรื่องจริงที่ผมประสบมาเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองถ้าใครไม่อยากฟังขอให้ยกมือขึ้นมีผู้ยกมืออยู่รูปเดียวคือพระบัวขาบพระมหาบุญจึงพูดอีกว่าเอาละรูปใดอยากฟังให้ยกมือขึ้นปรากฏว่ายกมือทุกรูปรวมทั้งพระบัวคาบ พระอาจารย์ค้านที่จะตอบปากต่อบคำกับภิกษุหัวดื้อจึงเริ่มต้นเล่าเรื่องของท่านเมื่อเดือนที่แล้วท่านสมภานกับผมได้รับนิมนต์ไปงานทำบุญวันเกิดของขหะบดีผู้หนึ่งในตลาดสิงห์บุรีเขานิมนต์แต่แค่สองรูปเองเหรอครับแบบนี้ก็ไม่ครบองค์สงถ้าจะให้ครบต้องนิมนต์ตั้งแต่สี่รูปขึ้นไปพระบัวขาบแสดงภูมิรู้ อีกเจ็ดรูปเป็นพระวัดใกล้บ้านเขาพระมหาบุญตอบหุนหวน,หวนแล้วแล้วยังไงอีกครับท่านอาอาอาจารย์พระชนวนใครรู้เขาก็ถวายเพลแล้วก็ถวายเครื่องทยธรรมหลังจากที่พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จากนั้นพระสงฆ์ทั้งเก้ารูปก็ให้พรบทมงคลจัก,กรวาลน,น้อย มีรูปใดยังท่องบทนี้ไม่ได้ให้ยกมือขึ้นไม่มีรูปใดยกมือเพราะต่างก็ท่องได้แล้วพระบัวขาบรูปเดียวที่ยังท่องไม่ได้เพราะมัวแต่คอยจับผิดผู้อื่นอยู่กระนั้นท่านก็ไม่ยอมยกมือด้วยไม่อยากเสียหน้าพระอาจารย์จึงเล่าต่อว่าที่นี้พอสวดมนต์มาถึงอายุวัฏโกคนวัฏโกสิริวัฏโกยะสาวัฏโก ก็เกิดเรื่องพวกท่านลองทายซิว่าเกิดเรื่องอะไรคนเมาเหล้าตีกันครับพระบุญชูตอบไม่ใช่แม่ครัวตบกันครับพระบัวเรียวตอบไม่ใช่ท่านอาจารย์ท้องเสียกระทันหันพระบัวขาบตอบโดยไม่ลงด้วยครับโปรดย่าแซงผมคราวนี้อาจารย์ทำหน้าถะมึงถึง ลูกศิษย์ก็เลยพากันเงียบไม่มีผู้ใดกล้าพูดตอบด้วยความอยากรู้เรื่องพระชนวนทนนิ่งอยู่ไม่ได้จึงรวบรวมความกล้าแล้วถามเกิดเกิดเกิดอะไรครับท่านอาจารย์พระมหาบุญนึกสงสารลูกศิษย์รูปนี้จึงตอบว่าเอาละถึงผมจะให้ท่านถ่ายกันทุกรูปรับรองว่าไม่มีใครถ่ายถูกผมก็จะถือโอกาสเฉลยเสียเลย แต่ก่อนจะเฉลยขอให้พระชนวนออกไปเขียนบนกระดานตั้งแต่อายุวัฏโกจนถึงโหตุสัพพทาเขียนแบบบาลีนะพระชนวนก็ลุกออกไปเขียนด้วยมือสั่นน้อยกว่าเมื่อก่อนดังนี้อายุวัฏโกธนวัฏโกเสริวัฏโกยะสะวัฏโกภละวัฏโกวันนวัฏโก สุขวัตโกโหตุสัพพัธ,ธาเอาล่ะเขียนได้ถูกต้องทีนี้เรื่องที่เกิดขึ้นก็คือเจ้าของวันเกิดซึ่งเป็นคนจีนอายุราวเจสิบพอพระสวดถึงยะสะวัตโกก็บอกไม้โบกมือบอกยุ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 กเลี้ยวนี่พระก็ตกใจและหยุดสวดท่านสมภานซึ่งนั่งหัวแถวก็ถามว่าให้หยุดทำไมล่ะโยมเท่าแก พระกำลังให้พรไม่อยากได้พรหรือหลานสาวแกซึ่งนั่งอยู่ข้างๆก็ถามว่าท่านพระกำลังให้พรหรืออยู่นะาอับแปะแกก็เถียงว่าให้พองอับแปะที่ไหนล่ะอีให้พองแกอโกต่างหากและจึงต่อว่าด้วยเสียงที่กำลังโกรธแกว่าอ้วกเป็นคงเลี้ยงข่าวพวกลือให้เงงพวกลือ แต่ลือมาให้พองอโกหรือว่าอายุวัฏทกโกธนะวัคทกโกรือต้องให้พองหม่ท่านสมพานก็พยายามอธิบายว่าให้พรโยมเท่าแก่นั่นแหละแต่เป็นพรภาษาบาลีแกก็บอกไม่ลายไม่ลายลือต้องเปียงไม้ท่านสมพานก็ถามว่าเปลี่ยนเป็นอะไรล่ะแกก็ว่าเปลี่ยงเป้ง อายุวัับแปะธนวัับแปะไม่ว่าท่านสมพานจะอธิบายอย่างไรแกก็ไม่ยอมฟังในที่สุดท่านก็เลยบอกเอาละตามใจโยมหน่อยเข้าเมืองตาหลีวก็ต้องหลีวตาตามแล้วท่านก็นำสวดอายุวัถแปะธนวัถแปะไปจนจบบรรดาพระใหม่ก็พากันหัวเราะคิกคิ พระบวัวขาบนั้นถึงกับสวดอายุวัฒแปะธนะวัฒแปะโดยเสียงที่ค่อนข้างดังจนถูกพระอาจารย์ดุเอาว่าที่เล่าเนี่ยไม่ใช่จะให้สวดผิดๆนะต้องการจะแสดงให้เห็นว่าโยมเท่าแก่ชอบให้สวดบาลีเถื่อนไม่ใช่บาลีที่ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์แล้วท่านสมพานทำไมถึงยอมใช้บาลีเถื่อละครับพระบวัวหลวงถามบ้าง ผมถามท่านตอนนั่งรถกลับวัดท่านบอกว่าใช่ได้เห็นหนอตรวจสอบแล้วเขินไม่ยอมตามแกแกไม่ยอมให้กลับวัดเด็ดขาดแล้วท่านก็พูดกับผมว่าท่านมหาจำวัดเลยนะคนบ้าอย่าถือคนดือ้อย่าสอนคนจรอ,อย่าคบคนประจบอย่ารักคนทักอย่านิ่งคนจริงอย่านายคนอายอย่าล้อ คนมาง้ออย่าโทษอย่ากโกรธเคืองนิยมยายผมสอนไว้มีความหมายมากนะคนบ้าอย่าไปถือคนดด้ออย่าไปสอนพระอาจารย์มองไปยังลูกศิษย์ที่ชื่อพระบัวขาบหากลูกศิษย์กลับยิ้มรับทำไม่รู้ไม่ชี้จนพระอาจารย์นึกกระอาท่านอาจารย์ครับผมอยากฟังเรื่องพระจุลปันธกะ ที่ท่านอาจารย์เล่าค้างไว้เมื่อตอนเช้าพระชนวนทวงถามขึ้นตกลงผมจะตั้งใจเล่าอยู่เหมือนกันเอาละก่อนอื่นต้องเขียนคาถาเป็นหัวใจของเรื่องท่านเขียนลงบนกระดานดำดังนี้คเตสิคเตสิกิงกรารนาคเตสิอาหาังปิตังชานามิชานามิจะเรียกว่าคาถากันขโมยก็ได้นะเอาละ่ะ ทีนี้ผมจะเล่าถึงที่มาของคาถาบทนี้ซึ่งเกี่ยวข้องกับพระโจลปันธกะซึ่งหลังจากที่ท่านถูกพระมหาปันธกะผู้เป็นพี่ชายไล่ให้ศึกท่านก็ไม่ยอมศึกเพราะท่านศรัทธาและซาบซึ้งในพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์มากจนไม่ต้องการจะกลับไปเป็นครหอขัดอีกวันหนึ่งหมอชีวกโกมารพัฒได้นิม,มนต์พระพุทธเจ้าและพระสาวกไปฉันพัตหาร จึงขอให้พระมหาปันธกะช่วยนิมนต์พระภิกษุทุกรูปพระมหาปันทกะเว้นพระจุลปันทกะไว้รูปเดียวด้วยเห็นว่าบวชเสียผ้าเหลืองไม่มีความก้าวหน้าในการเรียนรู้พระจุลปันทกะรู้สึกเสียใจอย่างใหญ่หลวงและตกลงใจที่จะศึกขณะที่เดินออกจากวัดก็พบพระพุทธเจ้าระหว่างทางพระพุทธองค์ทรงนำพระจุลปันธกะไปยังพระคันทกุดีของพระองค์ และปลอบโยนให้สบายใจจากนั้นทรงประทานผ้าขาวสะอาดผืนหนึ่งแก่ท่านตรัสว่าเธอจงนั่งหันหน้าไปทางทิศตะวันออกท่องคาถาว่าชโรหะระนางพร้อมกับใช้มือลูบผ้าผืนนี้ไปมาพระจุลปันธกะปฏิบัติตามและสังเกตว่าเริ่มสกปรกท่านสำรวมจิตเพ่งดูผ้าผืนนั้นและได้สัมผัสกับความไม่เที่ยงของสรพพสิ่งในที่สุด ท่านก็ได้บรรลุอรหัตผลพร้อมทั้งปฏิสัมพิทาสี่พระพุทธองค์ตรัสว่าเธอไม่ได้ปัญญาทึบเฉพาะในชาตินี้หรอกนะในอดีตชาติเธอก็ปัญญาทึบเหมือนกันในอัตถกถาเล่าไว้ว่าในอดีตชาติพระชูลปันธกะเกิดในตระกูลพราหมณ์ เมื่อถึงวัยศึกษาเล่าเรียนบิดาได้ส่งท่านไปเรียนยังมหาวิทยาลัยตักศิลาซึ่งมีชื่อเสียงที่สุดในสมัยนั้นท่านเป็นคนปัญญาทึบจึงเรียนไม่จบสักทีเพื่อนรุ่นเดียวกันเรียนจบไปแล้วเพื่อนรุ่นน้องก็จบไปหลายรุ่นแต่ท่านก็ยังไม่จบเรียกว่าเรียนจนเป็นปูตักศิลาอาจารย์ก็รำคาญเลยให้ท่องคาถาตามที่ผมเขียนบนกระดานดำ ให้ท่องดังๆทุกครั้งที่นึกได้และบอกว่าเอาละเธอเรียนจบแล้วท่านก็กลับบ้านทางบ้านก็ดีใจที่ท่านเรียนจบเลยฉลองกันใหญ่ก็คงสั่งสุรามาดื่มกันเลยเมาหลับกันทั้งบ้านพอทีสองขอโมยก็เข้าบ้านไม่มีใครรู้ว่าขโมยเข้ามาท่านเองก็ไม่รู้ แต่บังเอิญตื่นขึ้นมาท่องคาเตสิคาเตสิกิ่งกรณนาคาเตสิอาหังปิดตังชานามิชานามิซึ่งแปลว่าพยายามไปสิพยายามไปสิท่านจะพยายามไปทำไมกันข้าพเจ้ารู้นะข้าพเจ้ารู้นะขโมยได้ยินก็หนีไปเลยขณะนั้นพระราชาเสด็จมาสอดส่องดูแลความทุกข์สุขของราษฎร มาตอนตีสองเหรอครับพระขจรถามขึ้นถูกแล้วเพราะถ้าเสด็จมาตอนกลางวันก็จะไม่พบขโมยนี่ผมสันนิษฐานเอาเองนะขโมยต้องออกหากินในตอนกลางคืนแล้วพระราชาทรงได้ยินที่บัณฑิตหนุ่มท่องคาถาหรือเปล่าครับนักเรียนรูปหนึ่งถามได้ยินสิพระองค์ทรงจำบ้านหลังนั้นไว้ พอรุ่งเช้าก็รับสั่งให้ทหารนำตัวบัณฑิตหนุ่มไปเข้าเฝ้าแล้วเรียกว่าอาจารย์อันที่จริงบัณฑิตคนนี้ก็คงหน้าตาเหมาะสมที่จะเป็นอาจารย์เพราะเรียนจบจนแก่เป็นปู่ของมหาวิทยาลัยตะกศิลาพระราชาตรัสถามว่าท่านอาจารย์จบจากมหาวิทยาลัยตะกศิลาใช่ไหมรู้ไหมว่าขโมยขึ้นบ้านบัณฑิตก็ตอบว่าไม่ทราบพระเจ้าค่ะ พระราชายิ่งมั่นพระทยัยว่าคาถาขลังจึงรับสั่งให้บัณฑิตหนุ่มใหญ่สอนคาถาให้บัณฑิตก็สอนและสั่งเหมือนที่อาจารย์สั่งตนมาว่าให้ท่องดังๆทุกครั้งที่นึกขึ้นได้ในเวลาต่อมาเสนาบดีก็คิดว่าจะปรงพระชนพระราชาเพื่อจะตั้งตนเป็นพระราชาเสียเองจึงคบคิดกับกระบกบอกกระบกว่าถ้าพระราชาเสด็จมา ให้ปรงพระมัตสุและพระเกษาก็ให้เชือดพระสอเลยนะจงรับมีดให้คมชนิดที่เชือดทีเดียวให้สิ้นพระชนทันทีแล้วจะตั้งให้เป็นกระบกเป็นไสนาบดีแทนตนกระบกก็รับคำครั้นถึงวันที่พระราชาเสด็จมาให้ปรงพระมัตสุและพระเกษาพระมัตสุแปลว่าอะไรครับนักเรียนรูปที่นั่งหลังสุดถาม ใครไม่ทราบว่าพระมัสสุแปลว่าอะไรนายยกมือซิใครที่ทราบแล้วไม่ต้องยกเมื่อไม่มีรูปใดยกมือพระมหาบุญจึงพูดว่าถ้าเช่นนั้นพระบัวขาบช่วยตอบซิว่าแปลว่าอะไรแปลว่าขนหน้าแข้งครับหากเป็นพิสุรูปอื่นตอบก็คงมีเสียงหัวเราะคิกคักจากเพื่อนร่วมชั้นแต่เพราะเป็นพระบัวขาบ ทุกรูปจึงเงียบด้วยยึดมงคลสูตรข้อที่ว่าอาเสวนาจะพลานังถูกหรือเปล่าไหนใครว่าถูกยกมือขึ้นไม่มีรูปใดยกมือพระชนวนช่วยตอบหน่อยสิแปลว่าหนวดครับถูกต้องเอาละทีนี้ผมจะเล่าต่อเมื่อพระราชาเสด็จมากลระบกก็ทูลให้บรรทมรออยู่ที่พระเก้าอ,อี้ ตัวเขาก็เร่งลับมีดเป็นการใหญ่กะว่าจะใช่คมกริบชนิดที่เชือดครั้งเดียวสิ้นพระชนเลยพระราชาบรรทมหลับไปครู่หนึ่งคลั้นตื่นบรรทมก็ทรงนึกถึงคาถาที่อาจารย์ให้ไว้จึงทรงท่องด้วยพระสุรเสียงที่ค่อนข้างดังว่าคะเตสิคะเตส,เตสิกิ่งกรณนาคะเตสิอาหางปิตังชานามิชานามิกระ,ะบกได้ยินก็มือไม้สัน่น คิดว่าพระราชาทรงทราบแผนการที่เสนาบดีเตรียมไว้จึงเข้ามากราบที่พระบาทของพระราชาทูลขอพระราชทานอภยธธธัยโทษพระราชาผู้ชาญฉลาดพอจะทรงทราบเรื่องราวจึงรับสั่งด้วยพระสุรเสียงเฉียบขาดว่าจงเล่าความจริงมาให้หมดหากโกหกเราจะตัดศีรษะเจ้ากาะบกจึงกราบทูลความจริงให้ทรงทราบทุกประการ พระราชาจึงรับสั่งห้ามไม่ให้บอกเสนาบดีแล้วให้กระบกทำหน้าที่ของตนตามปกติกระบกก็จัดการปรมพระมาสุด้วยมืออันสั่นเทาอาชีพกระบกที่เคยทำอย่างชำนิชำนาญบัดนี้กลับมีความรู้สึกว่าเป็นงานที่ยากที่สุดจึงใช้เวลานานกว่าจะแล้วเสร็จหลังจากนั้นพระราชาก็มีรับสั่งให้ประหารชีวิตเสนาบดี และทรงแต่งตั้งอาจารย์คือบัณฑิตหน่มเป็นเสนาบดีแทนซึ่งเสนาบดีผู้นี้แหละที่เกิดมาเป็นพระจุลปันธก,กะแล้วเสนาบดีผู้นี้ทำกรรมอะไรไว้ครับจึงได้เกิดมาปัญญาทึบพระสมเกียรติถามพระพุทธองค์ตรัสว่าเพราะในชาติก่อนๆเสนาบดีเคยล้อเลียนเพื่อนที่เข้าปัญญาทึบทำให้เขาอับอาย ตัวเองก็เลยต้องรับกรรมโปรดจําไว้เลยว่าการที่ท่านล้อเลียนผู้อื่นเท่ากับท่านกําลังทํากรรมเมื่อท่านทํากรรมกรรมก็จะตามสนองท่านเช่นกรณีของพระจุลปันธกาที่ผมเล่ามาท่านตั้งใจจะสอนพระบัวขาบทางอ้อม หากพิสูุรูปนั้นกลับไม่ใส่ใจพระมหาบุญลืมที่สมภารของท่านสอนไว้ว่าคนดื้ออย่าสอนเพราะจะเสียเวลาเปล่าเรื่องกรรมนี้สำคัญมากนะครับอาจารย์ผมนับเชื่อกรรมว่ามีจริงแต่บางคนไม่เชื่อพระขจรพูดขึ้นสำคัญมากเชียวละในอัลถาานั้นว่าด้วยเรื่องศรัทธาสีนั้น จะเห็นว่าเป็นเรื่องของกรรมเสียสามข้อศรัทธ,ธาสีมีอะไรบ้างอาจารย์ตั้งคำถามลูกศิษย์ทุกรูปนั่งนิ่งเพราะไม่ทราบอาจารย์จึงต้องอธิบายขยายความว่าศรัทธ,ธาในที่นี้หมายถึงความเชื่อที่ประกอบด้วยเหตุผลซึ่งมีสี่ประการดังต่อไปนี้ท่านเขียนลงบนกระดานดำพร้อมคำอ่านหนึ่งกรรมศรัทธ,ธา 2. วิปากสัทธา 3. กรรมสกตาสัทธา 4. ตถาคตโพธิสัทธาท่านอาจารย์ครับสัทธากับสัทธาต่างกันอย่างไรครับผมหมายถึงที่เขียนด้วยสอสาลากับที่เขียนด้วยสอเสือพระบุญชูถามต่างกันตรงคำแรกของภาษาสันสกฤต ส่วนคำหลังเป็นภาษาบาลีส่วนความหมายนั้นเหมือนกันในภาษาไทยเรามีคำภาษาบาลีและคำภาษาสันสกฤตอยู่ปะปนอยู่เราจึงเขียนทั้งสองแบบพระมหาบุญตอบผมอยากให้ท่านอาจารย์ช่วยอธิบายความหมายของศัทธาสี่ที่เขียนบนกระดานดำครับพระบุญสร้างเสนอตกลงผมจะอธิบายให้ฟัง กรรมศัทธาหมายถึงเชื่อกรรมเชื่อกฎแห่งกรรมเชื่อว่ากรรมมีอยู่จริงคือเชื่อรรว่าเมื่อทำอะไรโดยเจตนาจงใจทำทั้งที่รู้ย่อมเป็นกรรมคือเป็นความดีความชั่วมีขึ้นในตนเป็นเหตุปัจจัยก่อให้เกิดผลดีผลร้ายสืบเนื่องต่อไปกระทั่งทำไม่ว่างเปล่า และเชื่อว,ว่าผลที่ต้องการจะสำเร็จได้ด้วยการกระทําไม่ใช่ด้วยอ้อนบอนหรือนอนคอยโชคเป็นต้นตรงกับพระบาลีว่าเจตะนาหังพิกเวกัมังวทามิเจตะยตวากัมังกโรติกาเยเณวาจายะมนสาใช่ไหมครับพระชนวนถามด้วยเสียงที่ไม่ติดอ่างเลยสักนิด ถูกแล้วท่านชนวนเก่งนี่นาะผมขอชมเชยว่าท่านเก่งมากไหนลองแปลสิพอถูกชมอาการของโรคติดอ่างก็กลับกำเริบพระนุมตอบว่าดูดูด,ด,ดูดูก,กษิุภิกษุทั้งหลายท่านชนวนพระอาจารย์เรียกชื่อพระลูกศิษย์คลับผลมพระลูกศิษย์ขานรับท่านปฏิบัติกรรมฐานบ้างหรือเปล่า ผมปฏิบัติทุกวันครับความจริงท่านทําตามที่พระอุปชาแนะนำตั้งแต่วันแรกมีขัดห้องสุขาสวดพาหุงมหากาและปฏิบัติกรรมฐานแต่ถ้าบอกไปทั้งหมดก็เกรงจะถูกเพื่อนร่วมชั้นหัวเราะเยาอโดยเฉพาะพระบัวขาบจึงตอบไปเท่าที่ท่านถามดีแล้วงั้นก็ตั้งกำหนดสติไม่ติดอ่างหนาะ ไม่ติดอ่างหนอแล้วจึงค่อยตอบพระหนุ่มทำตามประเดี๋ยวหนึ่งก็ตอบอย่างคล่องแคล่วว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเรากล่าวเจตนาว่าเป็นกรรมบุคคลตั้งใจแล้วหรือคิดแล้วย่อมกระทำกรรมทางกายทางวาจาหรือทางใจดีมากต่อไปผมจะได้อธิบายข้อสอง วิปากสรัทธาซึ่งหมายถึงเชื่อวิบากเชื่อผลของกรรมพระวิบากแปลว่าผลเชื่อว่าผลของกรรมมีจริงคือเชื่อว่ากรรมที่ทำแล้วต้องมีผลและผลต้องมีเหตุผลดีเกิดจากกรรมดีผลชั่วเกิดจากกรรมชั่วต่อไปข้อสกรรมมัตสกตาศัทธาหมายถึงเชื่อความที่สัตว์มีกรรมเป็นของของตน เชื่อว่าแต่ละคนเป็นเจ้าของการกระทำของตนจะต้องรับผิดชอบเสวยวิบากเป็นไปตามกรรมของตนส่วนข้อสุดท้ายคือตถาคตโพธิสัตธ์หมายถึงเชื่อความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้ามั่นใจในองค์พระคถาว่าทรงเป็นพระสัมมาสัมพุทธะทรงพระคุณทั้งก้าประการตรัฐธรรมบัญญัติวินัยไว้ด้วยดีทรงเป็นผู้นำทางที่แสดงให้เห็นว่า มนุษย์คือเราทุกคนนี้หากฝึกตนด้วยดีก็สามารถเข้าถึงภูมิธรรมสูงสุดบริสุทธิ์หลุดพ้นได้ดังที่พระองค์ได้ทรงบำเพ็ญไว้เป็นแบบอย่างศรัทธาสี่อย่างนี้ว่าโดยใจความแล้วสามข้อต้นย่อมรวมลงในข้อสี่ทั้งหมดหมายความว่าถ้าเราเชื่อข้อที่สีเพียงข้อเดียวเท่ากับเชื่ออีกสามข้อด้วยใช่ไหมครับถูกแล้ว อันที่จริงพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาอเทวนิยมคือไม่เชื่อในพระเจ้าว่าเป็นผู้สร้างเป็นผู้บันดาลเหมือนศาสนาเทวนิยมเชื่อกันเมื่อเป็นดังนี้พระพุทธศาสนาจึงไม่เน้นเรื่องศรัทธาใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่เพราะคำสอนของพระพุทธองค์เป็นสัจธรรมที่มีตามเหตุปัใจจัยในธรรมชาติใครจะเชื่อหรือไม่เชื่ออย่างไร สัจธรรมก็ยังคงเป็นสัจธรรมไม่เปลี่ยนแปลงไปตามความเชื่อหรือไม่เชื่อของใครเอาละ่ะสำหรับวันนี้ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ขอให้พวกท่านทบทวนสิ่งที่เรียนมาทั้งหมดพรุ่งนี้พบกันใหม่พระลูกศิษย์พากันกราบพระอาจารย์เมื่อพระมหาบุญออกจากโบสถ์ไปพระบัวขาบก็แซงทำปากเบี้ยวแล้วก็เดินตุปปัตุตุเปล้อเลียนพระชนวน ด้วยนึกฤทิยาที่พระอาจารย์ชมพระรูปนั้นเพื่อนร่วมชั้นครั้นเห็นพฤติกรรมอันไม่พึงปรารถนาของพระบัวขาบต่างพากันคิดในใจว่าคนบ้าอย่าถือคนดื้อย่าสอนขณะเดินกลับกุฏิที่พัก